สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้มาพ้อกับดารามาดามในวันที่สามเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้มาเริ่มต้มต้นใหม่โอ้เริ่มต้มว่าซั่นพ่อแม่พี่น้องเริ่มเริ่มต้นใหม่ในการลงคลิปอีกครั้งหนึ่งเนาะลาวสตาร์เมื่อวานเป็นจั่งใดเพราะว่าในกลุ่มลงให้ตลอดก็เลยรู้ว่าลาวสตาร์เข้าหยังออกหยังพ่อแม่พี่น้องเนาะ แล้วของไผปะเข้าแน่ของไผเข้า บ่เข้าเนาะเพราะว่า ในกลุ่มลงให้ทุกวัน ลาวสตาร์สายขยันไปลาวสตาร์ ถึงบ่ได้ลงคลิปให้ก็ได้ลงในกลุ่มให้พ่อแม่พี่น้อง ที่มาดามเว้าไว้แล้วเนาะที่มาดามไป ผ่าตัด ตอนนี้กลับมาแล้ว แต่ยังไม่ได้หายดีเท่าไหร่นะคะ แต่คิดฮอด เอฟ ซี ก็มาลงแนวทางให้คือเก่าพ่อแม่พี่น้องอ่ะชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะเลขทุกตัวให้แค่เป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเลขมีเข้าและหลุด นั่งกะบ่ถนัดปานใดพ่อแม่พี่น้องแต่ก็อยากมาลงแนวทางให้ เอฟ ซี ได้ ติดตามชมคิดฮอด เอฟ ซี คือกัน บ่ว่าแต่ เอฟ ซี ดอกว่าอยากเห็นตัวเลขแนวทางมาดามก็อยากลงให้ เอฟ ซี อาไผชอบก็จัดลาวสตาร์บ่ายสามโมงสี่สิบห้า ของรับนางฟ้าเข้าไปสี่หกตรงๆตัวเน้นตัวจอแบบไม่ต้องกลับ ของซองสุวรรณก็เข้าไปศูนย์สี่ตรงๆแต่ไม่ได้เข้าตัวเน้นตัวเจาะ ผู้ใดเป็นแฟนคลับมาจับตามองยับมาบาดนี้ มาดามสิลงรัวๆให้เลยเด้บ่เว้าโดนบ่เว้าหลายยายห่าง นั่งโดนบ่ได้พ่อแม่พี่น้อง ลาวพัฒนาลงให้ได้แล้วเด้ออยู่ทางช่องมาดามคำนวณชาแนลเนาะค่ะเนาะ ลงให้แล้วเสียงฟ้าวอยู่พ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าหนึ่งเฮากินยาหลายฉีดยาหลายเนาะแล้วก็ร่างกายเฮาก็ยังบ่ทันแข็งแรงดี อ่ะจัดไปอ่ะชอบก็จัดขัดก็ผ่าน เลขทุกตัวให้แค่เป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมของซองสุวรรณให้มา ลุดลาวพัฒลาวสตาร์ สามกับห้าสองตัวสี่หางสามหกสามเจ็ดห้าหกห้าเจ็ด เบิ้ลก็จะเป็นสามสามห้าห้าสามตัวสามหางสามห้าหกสามห้าเจ็ดสาม ห้าห้าสามห้า ห้าสามหกเด้อพ่อแม่พี่น้องห้าสามเจ็ดมันอ่านถือบ่หัน ห้าสามห้าสองตัวเน้นไปสองหางเน้นไปที่สามหกสามเจ็ด สามตัวก็เน้นสองหางห้าสามหกห้าสามเจ็ดแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของเลข ของซองสุวรรณเนาะลาวสตาร์ค่ะขอบคุณขอบคุณ ซองสุวรรณที่ให้ตัวเลขแนวทาง มาวางทางช่องอ่ะไปต่อเป็นของลับนางฟ้า ของลับนางฟ้ากับเขาเต็มเต็มแบบบ่ต้องกลับผู้ใดเป็นแฟนคลับตามต่อ เลขลับนางฟ้าให้มารูดลาวสตาร์ สามกับสี่สองตัวสี่หาง สามห้าสามหก สี่เจ็ดสี่แปด เบิ้ลจะเป็นสามสามสี่สี่สามตัวสามหางสาม ไอ้สี่ห้าสี่สามห้าสี่สามหก สี่สามสี่สองตัวเน้นไปสองหาง เน้นไปที่สามห้าสามหกสามตัวเน้นสองหางสี่สามห้า สี่สามหกแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของ เลขลับนางฟ้าแล้วไปต่อเป็นของไผ เป็นของเซียนหนุ่มของเซียนหนุ่มกับกอดข้อกันมาเด้อแม่อันพ่อแม่พี่น้องเด้อ ของเซียนหนุ่มกอดคอกันมาสี่หกตรงๆเหมือนกัน มื้อนี้ไผเป็นแฟนค่ะอ้าวของเพิ่นเข่าต้นเนี่ย โอ้ยคุณมาดาม ของเพิ่นเข่าพ่อแม่พี่น้องคะเข่าใส่ละมาดามสี่ศูนย์นั่นเด้ เอาว่าแม่นของเพิ่นแตกสามตัวพุ่นบ่มาดามเจ้าคือบ่เบิ่งให้เพิ่นโอ้ยเฮ็ดบาปเฮ็ดเวรเพิ่น สิล่ะพ่อแม่พี่น้องก้มบ่ลง ก้มบ่ลงและเป็นลักษณะนี้ขอโทษขออภัยเด้อเซียนหนุ่มเด้อ กะย้อนเนาะโอ้ยเนาะ ของเซียนหนุ่มเข้าไปศูนย์สี่สี่ศูนย์เข้าตัวกลับแต่ถือว่าเข้า ว่าผ่านผู้ใดเป็นแฟนคลับจับตามองไปต่อ ตามติด เซียนหนุ่มให้มารูดลาวสตาร์ แปดกับ หก หกกับแปดสองตัวสี่หาง หกเก้าหกศูนย์แปดเก้าแปดศูนย์ เบิ้ลก็จะเป็นหกหกแปดแปดสามตัวสามหาง หก แปดเก้าหกแปดศูนย์หกหกแปดสองตัวเน้นไปสองหาง เน้นไปที่ หกศูนย์แปดศูนย์สามตัวเน้นเม็ดเดียวหางเดียวหกแปดศูนย์แคปหน้าจอถ้าใครจะตามของเซียนหนุ่มเว้ยของเพื่อนละสิเข้าตั้งว่าทั้งกัน ตัววิ่งตัวรูดกอดข้อกันมาลางแล้วก็สองตัวบนว่าของเพิ่นบ่เข้าเสยคุณมาดามเอ้ยเจ้าเนาะ อ่ะไปต่อบานนี่ เป็นของเลขมีที่มาเบิ่งเดี๋ยวดีไปล่ะคุณมาดามบัดนี้ ว่ามันเบิ่งคักอยู่บ่แม่พี่น้องอ่าเลขมีที่มาเข้าไปที่หกนะคะตัววิ่งตัวรูดยังมาให้เห็น วันนี้ไปใหม่ตามต่อ เลขมีที่มาให้มารูดลาวสตาร์บ่ายสามโมงสี่สิบห้าเจ็ดกับแปดสองตัวสี่หาง เจ็ดสองเจ็ดสามแปดสองแปดสามเปิ้ลก็จะเป็นเจ็ดเจ็ดแปดแปดสามตัวสามหาง เจ็ดแปดสองเจ็ดแปดสามเจ็ดเจ็ดแปดสองตัวเน้นไปสองหาง เน้นไปที่เจ็ดสาม แปดสองสามตัวเน้นเม็ดเดียวหางเดียวเจ็ดแปดสองแคปหน้าจอ แล้วไปต่อเป็นของใคร เป็นของเลขเอ่อของช่อแช่ใจเนาะอากาศขอบคุณขอบคุณเลขมีที่มา ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องกราบขอบพระคุณหลายๆ เป็นของช่อแช่ชัยหนุ่มน้อยหน้ามนคนรูปหล่อชอแช่ชัย ของช่อแช่ชัยบ่ผ่านตรงกราบขอโทษขอไปช่อแช่ใจให้มารูด ลาวสตาร์ศูนย์กับหนึ่งสองตัวสี่หาง สองตัวก็จะมีเอาว่างันคือว่าให้มาในศูนย์สี่เนาะ โอ้ยคันฮู้จักก็ให้แล้วมาดามติ ศูนย์สามศูนย์สี่หนึ่งสามหนึ่งสี่สองตัวเบิ้ลจะเป็นศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่งสามตัวสามหาง หนึ่งศูนย์สามหนึ่งศูนย์สี่หนึ่งหนึ่งศูนย์ สองตัวเน้นไปสองหาง เน้นไปที่ศูนย์รูดที่ศูนย์เน้นไปที่ศูนย์สามศูนย์สี่ สามตัวเน้น สองหางหนึ่งศูนย์สามหนึ่งศูนย์สี่เด้อค่ะเด้อเอาแคปหน้าจอ แล้วไปต่อเป็นของใคร โอ้ยมือว่าทำงานเลยพี่น้องเอ้ย ไปต่อเป็นของล็อกกิ๊กพารวย ของล็อกกิ๊กพารวย เข้าไปแต่นโอ้บ่เข้าเนาะขอโทษขออภัยขอโทษขออภัย มื้อนี้มือใหม่ไปใหม่ ล็อกกิ๊กพารวยคนสวยใจดีให้มารูด ลาวสตาร์หกกับเจ็ดสองตัวสี่หาง หกแปดหกเก้าเจ็ดแปดเจ็ดเก้าเบิ้ลก็จะเป็นเจ็ดเจ็ดแปดเอ้ยเจ็ดเจ็ดหกหกสามตัวสามหาง หกเจ็ดแปดหกเจ็ดเก้าหกหกเจ็ด สองตัวเน้นไปสองหางเน้นที่เจ็ดรูดที่เจ็ดเน้นไปที่เจ็ดแปดเจ็ดเก้า สามตัวเน้นสองหาง หกเจ็ดแปดหกเจ็ดเก้าแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของล็อกกิ๊กพารวยคนสวยใจดีแล้วไปต่อ เป็นของดารามาดามพ่อแม่พี่น้องของดารามาดามกับโบพาน เมื่อนี้ไปใหม่เนาะ กราบขอโทษขออภัยเลขไม่เข้าไม่ผ่าน มาดามให้วันนี้รูด ลาวสตาร์ศูนย์กับหนึ่งสองตัวสี่หาง ศูนย์สองศูนย์สามหนึ่งสองหนึ่งสี่หนึ่งห้า เบิ้ลก็จะเป็นหนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์สามตัวสามหางศูนย์หนึ่งสี่ศูนย์หนึ่งห้าศูนย์ศูนย์หนึ่งสองตัวเน้นไปสองหาง เน้นไปที่หนึ่งสี่หนึ่งห้าสามตัวเน้นเม็ดเดียวหางเดียวศูนย์หนึ่งสี่แคปหน้าจอ แล้วไปต่อเป็นของใคร เป็นของเลขเด่นประจำวันพ่อแม่พี่น้องค่ะ เลขเด่นประจำวัน เลขเด่นประจำวันถือว่าผ่านเนาะ เข้าไปอยู่ค่ะ ตัวเด่นเนาะ อ่ะมื้อนี้มาเบิ่งใหม่มื้อมื้อนี้มีแค่ เด่นเม็ดเดียว เอ่อ ตัวรองก็สองตัว อ่ะ เลขเด่นของเจ็ดเซียนดังลาวสตาร์เด่นสุดๆหนึ่งเม็ดเดียว ตัวรองมีสี่กับห้าจับคู่ก็จะได้สองสี่สองห้าสี่ห้าแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามเลขเด่นเจ็ดเซียนดังลาวสตาร์บ่ายสามโมงสี่สิบห้าวันนี้เนาะอากาศขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามชมไม่ว่าจะเป็น เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ กดติดตามเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆ ต่อไปจะเป็นของฮานอยเด้อสายฮานอยสายขยันรอติดตามชมคลิปนี้ขอให้ทุกท่าน จงมีแต่ความสุขและโชคดีเอาไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะ ลาวสตาร์คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ